โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องมะนำต้นกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม A3 Still Alive นั่นเองครับ คอนเทนต์วันนี้นะ นั่นก็คือวิธีการจัดสกิลนะครับ ในอาชีพของ Wizard หรือว่า Mage นั่นเองนะสำหรับคนที่ต้องการเติมเกม A3 Still Alive ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ รับเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม A3 Still Alive เมีย โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่นไนท์ สอง และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถติดต่อได้ สาม ช่องทางที่เพจ Line เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดสกิลนะครับ ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ก็จะมี สาม สายด้วยกันหลักๆเนาะ สายแรกเลยก็คือจัดสกิลสู้กับบอสนะครับ สายที่สองจะเป็น พี วี อี นะครับ เคลียร์มอนนะครับ สายที่สามเนี่ยจะเป็น พี วี พี สู้กับคนนะครับ ในโหมดต่างๆเลยนะ ตอนแรกผมว่าจะจัดให้สี่แต่ว่ามันของมันยังไม่ได้แน่นหรือว่าสกิล regen มันยังไม่ได้เยอะอะเอาเป็นว่าเอาแบบจัดแค่สามอย่างก่อนเนาะคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวแบบแรกเนี่ยเดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าจัดยังไงนะครับ ในแบบแรกนะครับ อันนี้คือสกิลเอาไว้สู้กับบอสนะครับเอ่อพวก quest หลักอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะว่าใน quest หลักเนี่ยบอสมันจะจับเวลาใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราทำ damage ไม่ทัน หรือว่าบอสตายช้าเกินไปเนี่ยมันจะบ้าคลั่งครับทำให้เราสู้ได้ยากขึ้นนะครับ หรือว่า ดี พี เอส เนี่ยเรารีด damage ได้ไม่พอนะ ก็เลยจบบอสได้ยากขึ้น บางครั้งบางคราในขณะที่พลังมันถึงแล้วอย่างเงี้ย แต่บางคนก็ยังไม่ผ่านนะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องจัดเซตสกิลแบบไหนครับ เรามาดูกัน อย่างแรกเลยครับ ท่าแรกที่ผมจะเอาไว้เนี่ยคือเพิ่มพูนคาถานะครับ หรือเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับ เพื่อรีด damage นั่นเองนะครับ แล้วก็ลด cooldown สกิลลงด้วยนะครับ เป็นเวลา สิบห้า วินาทีนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยสกิลต่อไปครับ เราจะใช้ศาสตร์ลำแสง เพราะว่าท่าเนี้ยมันจะได้ป้องป้องกันเวทของศัตรูเนี่ยลดลงนะครับทำให้เราใช้สกิลต่อไปแรงขึ้นนะครับ ซึ่งสกิลต่อไปที่เราจะอัดเข้าไปเลยเนี่ยก็คือ Meteor นะครับ ท่านี้ก็คือ damage แรงมากๆนะครับ ก็เลยใช้ต่อจากศาสตร์ลำแสงนั่นเอง ส่วนท่าที่สี่นะครับ อันนี้จะเป็นผลึกไอเย็นนะครับ ท่านี้เราจะไว้ใช้หลบบอสนะครับ เพราะท่านี้มันเป็นอมตะนั่นเองนะ แต่ทีนี้เนี่ยบางครั้งบางคราเนี่ย mechanic บอสเนี่ยมันอาจจะใช้ก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ที่สกิลที่สามนะ บางครั้งบางคราอาจจะกด หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็สามนะครับ หรือบางครั้งอาจจะกด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ใน loop แรก อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนสกิลต่อไปนะครับ เป็นปล่อยกระแสสายฟ้านะ ท่านี้มี damage พอสมควรที่เลือกท่านี้เพราะว่าให้แอนิเมชันมันจบไวนะครับ เพราะว่า mage อะสกิลขาตายค่อนข้างเยอะ เรายิ่งใช้สกิลที่ไล่นานๆโอกาสที่เราจะแพ้บอสค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ผมก็เลยเอามารีด damage แบบจบเร็ว เพราะว่าเราจะใช้รีด damage แค่ loop แรกเท่านั้น loop ที่สองเนี่ยคือเน้นจบเร็วนะครับ อ่ะส่วน skill ต่อไปนะครับไฟฟ้าช็อตนะอันนี้ก็ค่อนข้างจะมี damage แต่ไม่ได้แรงนะครับแต่ก็เอามาแค่วน loop เฉยๆนะ skill ต่อไปครับคนหนาน้ำแข็งนะ skill นี้ก็ cooldown ไว้ด้วยนะครับแล้วก็เอามาวน loop นะครับ ส่วน skill ต่อไปนะครับวายุเพลิง skill นี้เอาไว้ใช้หลบบอสได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วค่อนข้างมี damage ด้วยเวลาเราใช้ท่านี้เนี่ย มันสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับแบบหลบไปหลังบอสตอนบอสใช้ท่าไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันนะครับเวลาสู้กับบอสนะไป
Don't fear, be devout, be strong, and repent!
ต่อไปนะครับเซตที่สองนะครับ พี วี อี นะครับเซตนี้เนี่ยเราจะใช้ ตอนปล่อยบอทนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวให้เราดูที่ skill แรกก่อนนะครับที่ผมแนะนำ skill แรกนะครับอ่าเศษชิ้นส่วนไอเย็นนะครับท่านี้ถ้าเกิดใครมี skill regen เนี่ยมันจะ อ่าปล่อยแสงสีขาวเนี่ยออกไปโจมตีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้มี skill regen เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้หรือจะเปลี่ยนมาเป็นท่านี้ก็ได้ถ้าเกิดใครอยากจะประหยัดยานะครับใช้เป็นออร่าคุ้มครองก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำเป็นอันนี้ละกันจะได้เคลียร์มอนไวๆนะครับก็คือเปิดได้ท่านี้ก่อนเลยนะ ส่วนท่าที่สองนั่นก็จะเป็นสาดลำแสงเหมือนเดิมนะครับท่าที่สามก็จะเป็น Meteor นะครับอันนี้คือเน้นวงกว้างนะ แล้วก็ใช้ต่อจากสาดลำแสงมันก็จะแรงขึ้นนะครับเดิมทีปกติ skill นี้ก็อาจจะปิดมอนได้แล้วนะครับ อ่ะต่อไปครับผลึกไอเย็นนะครับท่านี้ใช้หลบ damage จาก monster นะครับแล้วก็ใช้ทำ damage ด้วยเพราะว่าตอนที่เราลากมอนมาเนี่ยมอนก็เริ่มจะมาตีเราแล้วใช่ไหมถ้าเกิดท่า Meteor ปิดมอนไม่ตายจริงๆอ่ะท่านี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ทำ damage ได้นะใน loop แรกก็อาจจะปิดมอนได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็น Meteor ลูกใหญ่นะครับลูกเดียวท่านี้ก็จะเป็นท่าหมู่ที่เอาไว้เคลียร์มอนวงกว้างต่อไปนะครับ ใน loop ที่สอง อ่ะท่าต่อไปครับเป็นรอยแยกครับท่านี้ก็จะเป็นวง เอ โอ อี เหมือนกันนะครับใช้เคลียร์มอนใน loop ที่สองนั่นเอง ไปครับเป็นโซนไฟฟ้าช็อตนะครับท่านี้มันอาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับแต่มันก็เป็น skill หมู่เหมือนกันครับสำหรับโซนไฟฟ้าช็อตนะ สำหรับท่าที่สี่ควรจะเป็นอะไรไม่ได้ครับนอกจากพายุเพลิงนะครับเพราะท่านี้ก็เป็น เอ โอ อี เหมือนกันนะครับแถมเอ่อกันสถานะด้วยนะก็เอามาทำ damage เอ โอ อี นั่นแหละนะครับใน loop ที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับสาย พี วี อี หรือว่าสายฟาร์มนะครับคุณผู้ชมต้องตั้งค่า skill ประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับอันนี้คือสำคัญเลยนะเห็นตรงหัวข้อนี่ไหมลำดับใช้ skill นะครับ ให้คุณผู้ชมปัดมาทางด้านซ้ายนะครับแบบนี้นะปัดทางด้านซ้าย skill เนี่ยมันจะใช้เรียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้เลยครับเพื่อให้มันเป็นวน loop ได้แบบตามที่เราคาดการไว้นะครับอ่ามันก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะส่วนภาพตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าเซตนี้เนี่ยมันฟาร์มดีด้วยครับไป ต่อไปนะครับเป็นเซตที่สามนะครับเซตนี้จะเป็นเซต พี วี พี นะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ใช้เศษที่ส่วนไอเย็นเหมือนเดิมนะครับเมื่อเราเปิดท่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะกัน ซี ซี นะครับซึ่งท่านี้มันมีผลกับตอน พี วี พี มากถ้าเกิดเราไม่มีการ ซี ซี เนี่ยเราแค่โดน stun โดนนู่นนี่นั่นครับ mage ลุกแบบล้มไม่ได้ลุกเลยดีกว่านะ หรือว่าเคลื่อนที่ไม่ได้เลยก็ว่าได้ครับเพราะเดิมที mage skill มันค่อนข้างหาไตแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ป้องกันตัวเองด้วยการกัน ซี ซี เนี้ยก็อาจจะเล่นทำให้เล่นยากขึ้นนะครับ อ่ะเมื่อเรามี skill กัน ซี ซี เนี่ย skill ที่เราจะใช้เปิดเป็น skill แรกนะครับนั่นคือ skill ใบ้นั่นเองนะครับถ้าเกิดเราใบ้ศัตรูได้เนี่ยโอกาสที่เราจะทำอย่างอื่นต่อมันก็ค่อนข้างจะง่ายขึ้นนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ skill เหาะน้ำแข็ง skill นี้เนี่ยอาจจะล็อกขาศัตรูนะครับหกวินะค่อนข้างนานเลยแล้วก็ปาค่อนข้างไกลทำให้ศัตรูเนี่ยถึงตัวของเราได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วเมื่อเราใช้เหาะน้ำแข็งเสร็จเนี่ยเราจะต่อในท่านี้ ก็คือ Meteor นะครับซึ่งท่านี้เป็น damage ของอาชีพ Wizard เลยถ้าใช้โดนนะก็คือเต็มๆนะครับและแถมติดชะงักด้วยนะครับผม ต่อไปผลึกไอเย็นครับท่านี้ก็จะเอาไว้หลบนะครับแล้วก็ทำ damage ด้วยเพราะว่ามันเป็นอมตะนั่นเองนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้ skill ปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับไว้ติด ซี ซี นะครับสถานะ stun สามวินั่นเอง skill ต่อไปนะครับคมหนามน้ำแข็งนะครับ skill นี้ก็จะ slow ศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินะครับก็ทำให้ถึงตัวยากไว้ง่ายเถิด skill สุดท้ายนะครับเป็นวายุเพลิงท่านี้ก็จะใช้หลบได้ด้วยเพราะว่ามันกัน ซี ซี เองเผื่อเราอยากจะออกมาอย่างเงี้ยแล้วไม่มี dash อ่ะเราก็ใช้วายุเพลิงออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ใน skill ที่ผมจัดเอาไว้เนี่ยนะครับมันจะเป็น skill ที่กัน ซี ซี นะครับแล้วก็เล่น ซี ซี กับฝ่ายตรงข้ามแต่ ไม่ได้หมายความว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่มีกัน ซี ซี นะเออฝ่ายตรงข้ามก็มีการ ซี ซี เหมือนกันนะครับซึ่งบางท่าเราใช้ไปอาจจะไม่เกิดผลจากนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นเทคนิคส่วนบุคคลนะครับบางทีเราอาจจะร้อย buff เขาหมดก่อนอ่าอะไรเงี้ยเพราะตอน พี วี พี จริงๆอ่ะเราไม่ได้หมายความว่าเราจะสู้กันด้วย skill เลยนะครับ บางทีมีการเดินหนีก่อนเพื่อร้อย buff ฝั่งตรงข้ามหมดมันเป็นเทคนิคนะผมบอกเลยเป็นเทคนิคเพราะว่าอย่างเราเจอแอดอย่างเงี้ย แอดเขาหายตัวได้ครับ สมมติว่าแอดเขาหายตัวเขาก็จะรอ skill buff เราหมด แล้วค่อยเข้ามาก็ได้นึกออกไหม ซึ่งอาชีพอื่นก็ทำได้เหมือนกันครับก็แค่เดินหนีก่อนแล้วรอให้ skill buff ปลดพวกการซีซีหมดเงี้ยแล้วเขาค่อยเปิดอะไรอย่างงี้คือการเล่นของ PVP อ่ะมันไม่ใช่ว่าคุณจะประจันหน้ากันโดยตรงครับเพราะว่าบางคนก็มี trick มีตุกติกมีอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ตัวเองชนะได้ครับอันนี้ก็คือ ก็บอกไว้นะอ่าว่ามันอยู่ที่ skill play ด้วยไม่ว่าไม่ว่าจะจัดแบบไหนเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะชนะทุกคนนะครับอ่าไหนจะขึ้นอยู่ค่าพลังขึ้นอยู่เทคนิคส่วนบุคคลครับแต่ว่าวิธีเนี้ย เอ่อหรือว่า skill ที่ที่ผมจัดให้เนี่ยผมคิดว่ามันโอเคที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเรากัน ซี ซี ด้วยแล้วก็ทำ ซี ซี กับฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับแล้วก็วน loop ได้ไวนะส่วนใครจะจัดเพิ่มเติมไงเนี่ยก็ลองไปดัดแปลงเอาแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็ไปดูภาพประกอบกันเลยครับไป เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับวิธีการจัด skill ของอาชีพ Wizard นะครับทั้งสามแบบนะหวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยส่วนใครจะไปพลิกแพลงยังไงเนี่ยก็ลองไปจัดเพิ่มเติมดูนะครับสำหรับวันนี้ครับช่องแม่ดำต้นกลมหรือช่องแม่แคทเนี่ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับจุ๊บจ้า